ร้าวใจของพวกเรากันบ้างดีกว่า
อืม
ปั๊กอาเร่
เออ
เป้
อ้าย
เป้อารักษ์ถูกต้องค่ะไม่เจอกันนานคิดถึง
อารักษ์นี่
คิดถึงจังเลย
จังเล
ไม่เจอนานจริง
ย จริงคุณผู้ชมแล้วมา
<laughs>
ค่ะ
เจออีกทีอุ้ยตัวแกแน่นแบบ
โอ้โฮ
อืมกล้าวใจเหรอ
ลีนเวอร์กร้าวใจสุดๆแล้วเห็นบอกว่าเนี่ยคนไปมา
นี่ไง ค่ะเธอเอางี้
แม่แม่แจ๊กกะลีนเธออดใจไม่ไหวใช่ไหมเล่าก่อนนิดนึงเออ
นิดหนึ่งนะ เขาฮิต เขา hit me up มาก
ฮะ
เอ้ย
เขาสนิทกับไทม์ไทย แล้วคือแบบเอาโทษนะคะ
อ๋
ดิฉันแอบสัมผัสมา
อ
ค่ะ
แล้ว
ก็คือกล้าม
นี่ไง
เขาเป็นลอนเป็น
แน่น
นี่ไงคุณผู้ชม
ลีนเด้อเออ
หลายคนบ่นมาบอกว่าเออพี่เป้อารักษ์หายหน้าหายตาไปไหนไม่ค่อยเห็นหน้าเลยเจออีกทีแจ๊กกะลีนคว้าหมับมาแล้วแหมร้องอู้เลยใช่ไหมเห็นวันก่อนเล่าให้ฟังดูลีนขึ้นแล้วก็ไว้หนวดไว้เคราแบบดูกร้าวใจขึ้นที่สำคัญคุณผู้ชมขาเห็นใส่สูทมาอย่างนี้นะถอดชุดออกมาไม่ธรรมดาเ
ค่ะ ต้องรีบคว้า อืม ค่ะ นี่ไง เธอดู
นี่
ห็นไหมเขาซ่อนรูปกล้ามเนี่ยซิกแพคอยู่ข้างในค่ะคุณผู้ชมขาเป็นลอนอย่างกับขนมปังปลาเออ
ดิ โอ้โฮ อ้อ
คืองี้ค่ะพี่เป้เขาบอกว่าจริงๆเนี่ยไม่ได้หายไปไหนนะเพราะว่างานเพลงก็มีงานละครก็มางานหนังยังมีอีกนะ
โอ้โฮ อืม
หนังเรื่องวัยหนุ่มสองห้าสี่สี่เนี่ยเห็นว่าไอ้เรื่องนี้แหละค่ะทำให้เจ้าตัวต้องฟิตหุ่นดูแลรูปร่างให้ลีนเพื่อความสมจริงของหนังค่ะ
อา ว่าใด ๆ ซิกแพ็ก พี่ก็เห็นตามไอจงไอจีน้องนุ่งน้องเป็นไงบ้างคะ ซิกแพ็ก
เพราะว่าไปเล่นหนังเรื่องใหม่ครับ ก็เลยต้องควบคุม
ค่ะ
เออเพราะว่าในในหนังเรื่องนั้นนี่มีแต่คนถอดเสื้อครับ ใช่ครับ
อ
กร้าวีใจมากเลยนะคะ
เจเจเห็นมากับตาเนื้อแล้วเป็นยังไงคะ
ค่ะ
เออ
เรียกว่าสัมภาษณ์ไปตัวเอียงไปเลยค่ะ
เป็นยังไงแม่
อ้าว
พูดติด ๆ ขัด ๆ อยากเป็นปลา
เอ
พอเห็นก้ล้ามเขาเป็นลอนเหมือนแบบว่าขนมปังปลา
ย
เออจะกินขนมปังว่างั้น
อยากกระโดดลงไปแล้วมีครีบแล้วก็รอเลยพี่เป
เอออุ้ย
ปลา
ฟิลเหมือนกันเลยนะเนี่ย
้
อะไรอ่ะ
สวายหน้าวัดเป็นแบบนี้เลย
<chuckles> แหมชุดออกจะเพชร โอ
แต่ไม่ได้กินปลานะเป็นลักษณะตอด
้ ว้าย
ตอดขนม
แรงมาก วันนี้เรือนขวัญก็สวยน่าจะใจเย็นกับพี่บ้างนะ
เออ <laughs>
<laughs> อ่อนโยนเออ
อ้าว คุณผู้ชม